และเมื่อนางดูไปดูมาก็นึกขึ้นได้ว่านี่มันชุดขนาดเท่าตัวนาง แปลว่าชุดเนี้ยมันคือชุดของนางเอกกับพระเอกณตอนนั้นพระเอกเขากลัวแผนจะแตก เขาจึงรีบวิ่งมาหานางเอก แล้วนางเอกก็ทำเป็นว่าไม่รู้เรื่อง พระเอกเขาจึงคิดว่าความลับที่เขาว่าปิดมาโดยตลอดยังไม่ถูกเปิดเผย เขาจึงส่งซิกให้กุ้ยไป แล้วก็บอกให้นางเอกห้ามเข้ามาดูชุดแต่งงานนี้นะ โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าเซอร์ไพรส์ของเขามันแตกไปตั้งนานแล้ว ที่ร้านของนางเอก นางเอกก็นั่งยิ้มไม่หุบว่านี่นางกำลังจะได้แต่งงานกับเขาหรอ และกุ้ยไปก็นำขนมมาให้นางด้วย ซึ่งในนั้นมันมีจดหมายน้อยจากพระเอก นัดให้นางเอกไปหา นางเอกจึงรีบแต่งองค์ทรงเครื่องอย่างดี เพราะว่านางรู้ว่านางจะต้องถูกพระเอกขอแต่งงาน ส่วนพระเอกเขาก็รอว่าคืนนี้เขาจะต้องขอนางเอกแต่งงานให้ได้ แต่แล้วอุปสรรคชิ้นเบ้อเริ่มก็ปรากฏ นั่นคือจี้หมิงพ่อของนางเอกได้กลับมาหานางเอกในวันนี้ นางเอกที่ได้เจอหน้าท่านพ่อครั้งแรกก็กระโดดโลดเต้นดีใจที่ได้เจอหน้าเขา นางจึงได้ไปคุยกับท่านพ่อ แล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆที่ประสบพบเจอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเนี่ยซางอุ๋ยที่หน้าเหมือนกับนางมาก นางก็ถามนะว่านางกับเนี่ยซางอุ๋ยอาจเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า แต่ว่าท่านพ่อก็บ่ายเบี่ยงแล้วก็ไม่ตอบ และนางยังได้บอกด้วยว่านางได้เจอคนในดวงใจแล้วนั่นคือพระเอก เขาดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ แต่ว่าท่านพ่อก็กลับโมโห และห้ามไม่ให้นางเอกกลับไปอยู่ที่ว่าการอำเภอเพื่อไปอยู่กับพระเอกอีก นางเอกก็ไม่เข้าใจว่าทำไมท่านพ่อที่ยังไม่เคยเจอพระเอกสักหน่อย ทำไมท่านพ่อต้องดูไม่ชอบเขาถึงขนาดนี้ด้วย ซึ่งท่านพ่อของนางเอกยังไม่ยอมบอกความลับสุดยอดกับนาง ส่วนพระเอกเขาก็นั่งรอจนเหี่ยวแห้ง นางเอกก็ไม่มาสักที จนเขามารู้ว่าพ่อของนางเอกกลับมาแล้ว เขาจึงรีบตามไป และเมื่อทั้งสองคนเจอหน้ากันก็จูจีกันตามประสาคนรัก ช่วงเวลาที่พระเอกกำลังจะจูบนางเอก จู่ๆท่านพ่อก็ปรากฏตัว เขาทำหน้านิ่งใส่พระเอกจนพระเอกรู้สึกได้ ส่วนนางเอกก็แนะนำว่าพระเอกคือใคร แล้วก็ชมพระเอกให้ท่านพ่อฟัง แต่ว่าท่านพ่อก็หยิบยกเรื่องที่นางเอกจะต้องสวมรอยของเนี่ยซางอุ๋ยไปอีกนานแค่ไหน พระเอกเขาจึงรีบบอกว่าเขาจะทำให้ฐานะของนางเอกชัดเจนขึ้นด้วยการสู่ขอ เขาจะทำให้นางเอกเป็นฮูหยินคนเดียวของเขา แต่ว่าท่านพ่อก็กีดกันแล้วบอกว่าคงไม่ต้องหรอก เพราะว่าเขาจะให้นางเอกหย่ากับพระเอก และกลับมาอยู่ที่เรือหุ่นสมุทร แค่นั้นแหละ ทางพระเอกกับนางเอกก็งงกันทั้งคู่ว่านี่มันเรื่องอะไรกัน ทำไมท่านพ่อของนางเอกจึงมีท่าทีแปลกๆ และดูเหมือนว่าจะจงเกลียดจงชังพระเอกนัก เมื่อนางเอกอยู่กับท่านพ่อ ท่านพ่อจึงได้บอกว่าเจ้าจะชอบใครก็ได้ แต่ถ้าเป็นพระเอกเจ้าห้ามชอบ ต่อไปเนี้ยเจ้าห้ามไปมาหาสู่กับเขาอีกณตอนเนี้ยท่านพ่อยื่นคำขาด นางเอกก็หาเหตุผลไม่ได้ว่าเพราะอะไร วันต่อมาพระเอกเขาอยากเอาใจพ่อตา เขาจึงได้เปลี่ยนจากชุดข้าราชการมาทำงานแบกหามที่ท่าเรือ ก็ในเมื่อพ่อตาบอกให้เขาจะต้องเรียนรู้ทุกอย่างของท่าเรือ เขาจึงมาเริ่มงานนี้เป็นงานแรก นางเอกกับท่านพ่อก็อยู่ที่ท่าเรือด้วยเหมือนกัน นางก็พยายามชี้ว่านี่ไง ที่ท่าเรือเป็นระเบียบขึ้นมาขนาดเนี้ย ก็เป็นเพราะว่าฝีมือของพระเอกนะ และพระเอกเขาก็เป็นคนก่อตั้งกรมการเรือด้วย แต่ถึงแม้นางเอกจะพูดถึงความดีของพระเอกมากแค่ไหน แต่ว่าท่านพ่อก็ไม่ปริปากชมอยู่ดี เขาไม่มีวันปล่อยให้เด็กสองคนเนี้ยรักกันเด็ดขาด นางเอกจึงเลยไปคิดแผนการว่าทำยังไงนางจะออกไปหาเขาให้ได้ นางเลยให้ซางเซินปลอมตัวเป็นนาง แล้วก็ไปนอนพักที่ห้องของนาง ส่วนนางขอนอนไปหาพระเอกที่ท่าเรือ ก็นางเห็นเขาทำงานแบกหามมาทั้งวัน เขาจะต้องเหนื่อยแน่ๆ นางจึงคอยไปทายาให้เขา แล้วก็คุยกันว่าจะทำยังไงดีเพื่อให้ท่านพ่อของนางเข้าใจ และเมื่อนางกลับมาที่เรือหนสมุทร ท่านพ่อก็รู้ว่าลูกสาวตัวดีแอบออกไปหาพระเอก เขาจึงได้วานให้ซางเซินคอยจับตาดูนางเอกไว้ และมารายงานให้เขาฟังทุกเรื่อง นางเอกที่ยังไม่รู้ตัวว่ามีหนอนบ่อนไส้ นางก็ได้เตรียมแผนการนัดแนะให้พระเอกมาหา และเมื่อทั้งสองคนมาเจอกัน ทั้งคู่ก็กระโดดกอดกันเลย เพราะกว่าจะเจอหน้ากันได้เดี๋ยวนี้มันช่างยากเย็นแสนเข็ญ แต่ว่าพวกเขาทั้งสองคนจู๋จีกันได้ไม่เท่าไหร่ ท่านพ่อก็ปรากฏตัว พระเอกเขาจึงต้องขอโทษและเขาจะกลับมาใหม่ ก็ท่านพ่อเล่นทำหน้านิ่งขนาดเนี้ย ทั้งคู่ก็ไม่กล้าแล้ว ทางด้านอาหลาง เมื่อเขารู้ว่าจี้หมิงพ่อของนางเอกกลับมา เขารู้ว่าจี้หมิงคืออาสาม หัวหน้าสามพรรคชา เขาจึงรีบตามมาหา จี้หมิงเองก็เข้าใจในสัญลักษณ์ของพรรคชา เขาจำได้ทันทีว่าอาหลางคือเด็กตัวน้อยของพรรคชา ตอนนี้อาหลางได้เป็นหัวหน้าพรรคเจียวหลงแล้ว เขาเองก็ดีใจเหมือนกัน จากนั้นเขาก็ได้ปรึกษากับอาหลางเรื่องของนางเอก เพราะว่าจริงๆแล้วทั้งคู่รู้ตัวดีว่าพ่อของนางเอกถูกพ่อของพระเอกสังหาร ดังนั้นพวกเขาจะกีดกันไม่ให้พระเอกกับนางเอกได้รักกัน เพราะว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องของการแก้แค้น เขาเองก็ไม่อยากให้นางเอกเสียใจ แต่ว่าคู่ของพระเอกกับนางเอกยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ ในที่สุดพวกเขาทั้งคู่ที่ยังไม่รู้ความลับตรงนี้ ก็ได้แอบมานัดเจอกันอีกแล้ว พระเอกเขาเลยพยายามจะพูดขอนางเอกแต่งงาน แต่เขาก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไม่ยอมพูดออกมาสักที นางเอกเลยพูดออกไปก่อนเลยว่า นางรู้แล้วว่าพระเอกก็จะขอนางเอกแต่งงาน เพราะว่านางเห็นชุดแต่งงานสีแดงพวกนั้นแล้ว พระเอกเขาจึงได้พูดออกไปสักทีว่าเขาอยากจะแต่งงานกับนางเอก แต่ว่าคู่เนี้ยก็มีอุปสรรค เพราะว่าท่านพ่อของนางกลับมาแล้ว พระเอกเขาจึงต้องรีบหนีไปก่อน เพราะไม่อย่างนั้นนางเอกจะต้องโดนดุแน่ๆ ที่ร้านของนางเอก ท่านพ่อก็ได้มาเยี่ยมนางเอกถึงที่นี่ ทุกคนก็ต่างตกใจว่าพ่อของนางเอกไม่ใช่แม่ทัพเนี่ยหรอกหรอ ก็ตอนนี้ทุกคนยังไม่รู้ว่านางเอกไม่ใช่เนี่ยซางหวี แต่คือจี้ม่านบุตรสาวของจี้หมิง นางเอกเลยได้แถไปก่อนว่าจี้หมิงคือพ่อบุญธรรมของนาง ต่อมาอาหลางก็มาปรึกษาจี้หมิงว่านางเอกกำลังจะไปเข้าร่วมงานชุมนุมพ่อค้าหลวง พวกเขาไม่อยากให้นางเอกจะต้องปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนเยอะ และอาหลางก็อยากจะบอกเรื่องความลับของนางเอกด้วย แต่ว่าจี้หมิงก็บอกว่าเขาไม่เอาความแค้นในอดีตไปใส่ไว้ให้กับคนรุ่นใหม่อย่างนางเอก เขารู้จักนิสัยของนางเอกดี เขาจะไปจัดการเอง เขาจะพานางเอกไปออกเรือ แค่นี้นางเอกกับพระเอกก็จะไม่มีวันได้เจอหน้ากันอีกแล้ว สาวใช้ก็แอบมาได้ยิน นางจึงรีบกลับไปรายงานนางเอก นางเอกจึงได้คิดแผนการแกล้งป่วย เพื่อให้ท่านพ่อเลื่อนการเดินเรือ แต่ว่าท่านพ่อของนางก็รู้ทัน เขาไม่เชื่อในแผนการนี้ นางก็สงสัยว่าท่านพ่อของนางรู้ได้ยังไง แต่ว่านางก็ไม่ย่อท้อนะ ในเมื่อนางมีเงิน นางจะเอาทรัพย์สินพวกนี้ไปขายแล้วหนีไปอยู่กับพระเอก แต่ว่าท่านพ่อก็มาริบของพวกนี้ไปอยู่ดี นางยิ่งคิดก็ยิ่งสงสัยว่าทำไมท่านพ่อของนางจึงได้รู้ทุกความเคลื่อนไหวของนาง และแล้วซางเซินก็สารภาพว่านางเอง นายท่านสั่งให้นางต้องรายงานเรื่องทุกอย่างของนางเอก นางเลยต้องทำ ต่อมาได้เท้าฉิน พระเอกกับแม่ทัพเถา ก็ปรึกษาการเรื่องของงานชุมนุมการค้าหลวง พวกเขาจะต้องเตรียมการให้พร้อม เพราะว่าครั้งนี้เสนาหลิงจะเข้าร่วมด้วย หลังจากการประชุมเสร็จ พอพระเอกเขารู้ว่านางเอกจะนัด เขาก็ตื่นเต้น เขาสั่งให้กุ้ยไปไปสั่งดอกไม้ เพราะว่าเขาตั้งใจจะขอนางเอกแต่งงานในวันนี้ นางเอกก็รู้แล้วว่าพระเอกจะมาขอนาง นางเลยแต่งตัวซะงดงาม แต่ว่าท่านพ่อก็รู้ดี เขาไม่ยอมให้นางเอกไปหาพระเอก เขาจะพานางเอกไปดื่มเหล้ากับเพื่อนของเขาด้วย เขาไปที่ไหน นางเอกจะต้องไปที่นั่น นางเอกได้ฟังแล้วก็ได้แต่งอแง แต่ว่าทำอะไรไม่ได้ ทางด้านกุ้ยไป เขามาหาซื้อดอกไม้ แต่ว่าเขาก็บังเอิญเจอแม่นางสุย เขาเองก็พยายามหลบหน้า ซึ่งแม่นางสุยก็รู้ดีว่ากุ้ยไปพยายามหลบหน้านาง นางเลยได้พูดออกไปเลยว่า ต่อไปเนี้ย นางจะไม่ทำให้เขาอึดอัดอีกแล้ว นางจะกลับไปเป็นสหายของเขาเหมือนเดิม และนางก็เดินจากไป ทิ้งให้กุ้ยไปมองตาละห้อยอยู่ตรงนั้น ทางด้านนางเอกนางก็รู้สึกเบื่อที่จะต้องมานั่งฟังบทสนทนาของผู้ใหญ่ แถมยังมีคนแซวว่านางเอกกับอาหลางเข้ากันได้ดีอย่างกิ่งทองใบหยก นางเลยเดินหนี นางจะทำยังไงดีนางอยากเจอพระเอกแต่ว่าก็ไปไม่ได้ แต่แล้วพระเอกเขาก็มาหานางเอกที่นี่นางเอกนี่แทบร้องกรี๊ด ก็กว่าพวกเขาทั้งสองคนจะได้เจอหน้ากันช่วงเวลาพวกเนี้ยมันมีค่ามหาศาลจริงๆแต่ว่าช่วงเวลาเนี้ยจี้หมิงก็ได้มาเห็นด้วยณตอนที่พระเอกกับนางเอกกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มจู่ๆก็มีหมอดูมาทักว่าพระเอกเขาเป็นดาวพิฆาตกลับชาติมาเกิด เพราะว่าคนที่อยู่รอบตัวเขาจะต้องมีอันเป็นไปไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือว่าภรรยา พระเอกได้ฟังแล้วเขาก็รู้สึกเศร้าเพราะว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงทั้งนั้น นางเอกจึงได้ปลอบใจเขาว่านางจะอยู่ข้างๆเขาตลอดไป พระเอกเขาเลยเสนอแผนการขอเปลี่ยนข้าวสารเป็นข้าวสุก เขาจะขอเข้าคืนแต่งงานกับนางเอกในคืนนี้ และเมื่อนางเอกกลับมาที่บ้านท่านพ่อก็ทำหน้านิ่งแล้วก็จ้องเขม็งมาทางนางเอก พวกเขาทั้งสองคนจึงทะเลาะกันเพราะว่าท่านพ่อไม่ยอมให้นางเอกกลับไปคบกับพระเอก ส่วนนางเอกก็หาสาเหตุไม่ได้ว่าทำไมท่านพ่อจะต้องกีดกันด้วย พระเอกเขาได้ประโยชน์ตั้งมากมายผู้ชายดีๆขนาดนี้จะหาได้ที่ไหน แต่ว่าท่านพ่อก็ยื่นคำขาดว่านางเอกจะรักใครก็ได้แต่คนคนเดียวที่นางเอกห้ามรักก็คือพระเอก พรุ่งนี้เช้าเขาจะออกเรือและนางเอกก็ห้ามขัดขืน ครั้งนี้นางเอกกับท่านพ่อทะเลาะกันอย่างรุนแรงมาก นางเอกก็เสียใจที่หาเหตุผลไม่ได้ และเมื่อนางเข้าตาจนนางจึงได้ไหว้วานให้ซางเซินทำความดีลบล้างความผิด โดยการวางยานอนหลับท่านพ่อ ส่วนนางจะขอดอยไปหาพระเอก ขอแค่ผ่านคืนแต่งงานคืนนี้ไปท่านพ่อก็พูดอะไรไม่ได้แล้ว ทางด้านพระเอกเขาก็ตื่นเต้นเตรียมงานแต่งโดยที่เขาไม่รู้เลยว่านางเอกจะมาหาเขาได้ไหม และแล้วนางเอกก็มาจริงๆนางเอกเห็นเขาตั้งใจแต่งงานให้นางขนาดเนี้ยนางก็อึ้งจนพูดไม่ออก พระเอกเขาเลยไม่แน่ใจว่าตกลงแล้วนางชอบจริงไหม และนางเอกก็พูดขอบคุณเขาที่เขาตั้งใจจัดงานแต่งงานเพื่อนาง และเมื่อนางเอกได้สตินางก็คิดขึ้นมาได้ว่าคืนแต่งงานบ่าวสาวห้ามเจอหน้ากัน และแล้วบ่าวสาวมือใหม่ทั้งคู่ก็ได้แยกย้ายกันไปเตรียมตัวณตอนที่นางเอกกำลังแต่งตัวอยู่นั้นจู่ๆอาหลังก็ปรากฏตัวเขามาบอกว่าโชคดีที่เขามาทันมันยังไม่เกิดเรื่องร้ายแรง นางเอกก็งงว่าแล้วมันจะเกิดเรื่องร้ายแรงอะไรล่ะเพราะว่านางยังคงไม่รู้ความจริง